นะ พารวยไปด้วยกันนะคะสำหรับใครที่ยังไม่มีหนังสืออาจารย์ส้มพารวยเนี่ยรีบจองนะคะจริงๆวันนี้วันสุดท้ายแล้วนะคะใครที่พลาดเนี่ยก็จะได้ดูอีกครั้งเกือบสิ้นปีเลยนะสำหรับใครที่อยากจะถูกหวยแบบเน้นๆนะคะแล้วก็ช่วงนี้เนี่ยแนะนำให้หาซื้อลอตเตอรี่นะคะเพราะว่าเลขดังเลขเด่นเลขมงคลเนี่ยไปออกรางวัลเลขหน้าเยอะมากๆเลยนะคะก็ต้องบอกว่า สองตัวล่างก็จะเป็นเลขพลิกล็อกนะคะเลขพลิกล็อกนะงวดที่แล้วก็ศูนย์นะคะศูนย์ สองนะศูนย์ติดกันสามงวดแล้วนะคะหลักศูนย์นะคะส่วนหลักสองก็ ต่อเนื่องค่ะวันนี้เราได้ข้อมูลมาใหม่ๆแล้วนะคะเข้ามาถึงพิมพ์หกวันนี้เรากำลังจะรวยเรากำลังจะถูกหวยไปด้วยกันเพราะฉะนั้นเริ่มเจาะกันที่ดาวเด่นประจำงวดค่ะงวดที่แล้วต้องบอกว่า เดี๋ยวดูสถิติกันสักนิดหนึ่งนะคะดาวเด่นประจำงวดนะคะย้อนไปสองพฤษภาคมค่ะตัวนี้นะคะอาจารย์เจาะให้เป็นเด่นสองนะคะก็ออกสี่ สองนะบวกแต้มลบแต้มเพราะว่าเนี่ย ก็บวกหนึ่งลบหนึ่งค่ะสูตรนี้นะคะเป็นสูตรที่คำนวณจากเลขกำลังวันคำนวณง่ายค่ะวิธีนี้ใครก็สามารถคำนวณที่บ้านเองได้เลยนะคะ อาจารย์มาสอนดาวเด่นให้ดูว่าวันนี้พอหวยออกวันอะไรเนี่ยเรามาดูดาวเด่นนะคะวันนี้อยากถูกหวยสักห้าหมื่นงวดนี้อยากถูกหวยสักหนึ่งแสน งวดนี้อยากจะปลดหนี้อยากจะหมดหนี้นะคะแล้วก็อยากจะถูกหวยอยากจะร่ำรวยขอให้เป็นเศรษฐีสมหวังอย่างที่พิมพ์ในทุกๆอย่างเลยนะคะเพราะว่าเราจะรวยในงวดนี้ค่ะ
งวดนี้รว
อ่าต่อมาตรงบางงวดก็เข้าตรงบางงวดก็คือบวกแต้มลบแต้มนะคะอ่าดูเพจสาธุหนึ่งศูนย์แปดค่ะคอมเมนต์ล่าสุดนะคะเพจสาธุหนึ่งศูนย์แปดค่ะ
ย
และ ล่าสุด ดาวเด่นของหนึ่งมิถุนายนอ่างวดที่แล้ว งวดที่แล้วนะคะสวัสดีค่ะทุกท่านอ่ะใครพิมพ์หกเข้ามาขอให้รวยนะ มีหนี้เท่าไหร่อยากปลดหนี้เท่าไหร่อยากรวยรับทรัพย์เท่าไหร่ก็งวดนี้แหละงวดที่แล้วหลายคนก็ถูกศูนย์ สองเยอะนะคะแล้วก็ถูกลอตเตอรี่ด้วยเพราะว่าเลขที่อาจารย์ให้เนี่ยไปลงอ่ะถ้าจะบอกว่าเลขล่างก็ใช่นะคะพอหวยออกเลขล่างเนี่ยส่วนมากก็ซื้อลอตเตอรี่กันได้แต่ว่าถ้าศูนย์ สองไปอยู่ข้างบนเนี่ยหลายคนแม้กระทั่งเวลาที่หวยออกก็คือ ประมาณสิบ สิบห้านาฬิกานะคะช่วงสองตัวท้ายเนี่ยอยู่ที่สิบห้านาฬิกา สี่สิบนาทีอ่าสิบห้านาฬิกาสี่สิบนาทีจนถึงสิบห้านาฬิกา ห้าหนึ่งแปด ห้าหนึ่งเก้าอ่าโดยส่วนมากเลยนะคะห้าหนึ่งแปด ห้าหนึ่งเก้าโดยส่วนมากเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยพอวันพฤหัสหลายคนปักหลักที่ห้าหลายคนปักหลักที่ห้านะคะและอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งอาจารย์ใช้ตัวบวกลบด้วยแล้วก็ใช้ตัวที่เน้นตัวสุดท้ายนะ งวดนี้สิบหกมิถุนายนสองพันห้าร้ ร้อยหกสิบห้า หวยออกวันพฤหัส ขึ้นแรมแรมสองค่ำเดือนเจ็ด แรมสองค่ำเดือนเจ็ด สามตัวนี้ต้องมาแน่นอนนะคะ ตัวสุดท้ายคือหวยออกวันที่สิบหก หนึ่งปักหลักให้แล้วนะคะหนึ่งปักหลักให้แล้วนะคะ หวยออกวันที่สิบหกและที่สำคัญคือเดือนหกอ่างวดที่แล้วหกมา สังเกตนะ งวดนี้หกมาต่อนะคะเพราะว่าหกเนี่ยเป็นตัวเด่นที่หลายคนไม่รู้ ตรงนี้เฝ้าระวังให้ดีอ่าเฝ้าระวังให้ดีงวดที่แล้วออกเดือนไปแล้วศูนย์หก อ่าศูนย์หก ศูนย์สอง ศูนย์สอง ศูนย์หกแล้วมาศูนย์สองนะศูนย์สอง หลายคนบอกว่าตามศูนย์สองมาตั้งแต่เมษาแล้วแต่ออกเก้าศูนย์ห้านะคะก็ตามกันต่อศูนย์มีทั้งสองมีทั้งเก้ามีทั้งหกอ่าที่ตรงกับสูตรนี้จะมีสองแล้วก็มีหก สองกับหกคิดว่าตัวไหนจะเป็นดาวเด่นอ่างวดนี้นะสองกับหกคิดว่าตัวไหนจะเป็นดาวเด่นในงวดนี้บางคนบอกหกบางคนบอกสองไม่ผิดนะคะเพราะว่า มันแค่สองตัวตัวใดตัวหนึ่งบางคนบอกอาจารย์เดี๋ยววิ่งล่างเลยสองกับหก สองหกเลยอาจารย์ตัวนี้แหละสวยไปหาซื้อลอตเตอรี่ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวหวยอั้นพออาจารย์ไลฟ์สดจบเนี่ยอั้นเลยทันทีอั้นอย่างแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นเลือกมาหนึ่งตัวค่ะไม่ว่าสองหรือจะเป็นหกก็เป็นตัวเด่นทั้งนั้นพ่อแม่พี่น้องคนไทยจะได้ปลดหนี้ปลดสินร่ำรวยค่ะสำหรับใครที่จองสมุดล้างหนี้นะท้าวเวสสุวรรณรับรองว่าชุดที่สองเนี่ย มีสูตรที่พิเศษหวยใต้ดินเนี่ยอันเยอะมากๆอาจารย์ก็ไม่แนะนำนะคะก็ซื้อเฉพาะตัวเลขที่ชอบจริงๆไม่อั้นนะตัวเลขไหนที่เป็นเลขเด่นเลขดังนะคะแนะนำให้ไปหาซื้อรางวัลเลขท้ายสองตัวหรือรางวัลเลขหน้านะคะใครที่อยากจะให้จับคู่ให้หรืออาจารย์เน้นเลขให้เนี่ยกดลิงก์สีฟ้าด้านล่างได้เลยนะคะ แต่วันนี้เรามาดูกันว่าหวยออกวันพฤหัสเนี่ยสามตัวเลขอะไรที่น่าเล่นมากที่สุดเดี๋ยวเรามานะคะใครที่อยากจะร่วมทำลงทานก็รีบหน่อยนะเพราะว่าโอกาสนี้ก็จะใกล้ปิดรับแล้วนะคะร่วมทำบุญด้วยกันค่ะกับโรงทานเศรษฐีบารมีท้าวเวสสุวรรณนะคะ แล้วก็ศูนย์หนึ่งสองนะคะอ่ามาแล้วนะ แล้วก็มาศูนย์สองอีกศูนย์สองนะคะมีสองไหนที่ยังไม่ออกไหมคะศูนย์ไหน อ่านี่เลยนะคะ อ่า นี่ถ้าใครซื้อลอตเตอรี่เนี่ยก็อันนี้ลุ้นรางวัลที่หนึ่ง ส่วนตัวนี้เนี่ยก็ลุ้นสามตัวหน้าใบละ สี่พัน นะคะใบละ สี่พัน บาท อีกตัวหนึ่งค่ะได้แก่เลขนี้ค่ะ นะ วันนี้มาแจกลอตเตอรี่นะคะเพราะว่าถ้าบอกว่าลอตเตอรี่เนี่ยเรามองไปจนถึงรางวัลที่หนึ่ง เลขไปหมุนมาเองก็จะเป็นอ่า ห้าสองหนึ่งเนี่ยตัวนี้นะ ตัวนี้เนี่ยตามหน่อยนะคะตามเนี่ยคือที่บอกให้ตามคือตามลอตเตอรี่ ตามหน่อยนะห้าสองหนึ่งนะคะ ตามลอตเตอรี่หน่อยนะอาจจะเป็นเลขหน้าก็ได้นะคะแล้วก็ตัวที่น่าสนใจก็คือ อ่าหนึ่งสองห้า ถ้าตัดเล่นนะคะตอนนี้เนี่ยหลายคนมองถึงหนึ่งห้า หนึ่งห้าบวกหนึ่งลบหนึ่งก็จะเป็นหนึ่งหกอ่า หนึ่งหก นะคะหนึ่งสี่อ่าถ้าหลายคนมองมองสองชุดนี้อยู่นะก็จะเป็น หนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกนะคะแต่ถ้าบางคนมองชุดสองห้านะคะ บางคนมองชุดสองห้าก็จะเป็น นะคะ สองสี่ สองหกหรือจะเป็น สามห้าก็ได้อ่าสามห้าก็ได้ ได้หมดเลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นตัวบวกลบ เป็นตัวบวกลบนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยใครที่มองแล้วเนี่ยสวย รู้สึกว่าต้องตาต้องใจตั้งแต่แรกเริ่มอ่าเหมือนเวลาเรามองใครนะเราเห็นแล้วถูกใจนะคะตั้งแต่ครั้งแรกเลยแสดงว่า ใช่สำหรับเราแล้วนะคะใช่สำหรับเราเพราะฉะนั้นวันนี้ใครที่ยังไม่มีเทพราหูบอกไว้ก่อนเลยนะ อย่าเสียดายภายหลังถ้าหวยเข้าสามตัวตรงตั้งแต่งวดหนึ่งกรกฎาคมไม่ต้องตกใจเลยเพราะว่า ชุดนี้ครึ่งปีหลังเขาทำได้ดีจริงๆเขาทำได้ดีมาก ทั้งเทพราหูทั้งสมุดล้างหนี้เลยนะคะ สองนะคะแล้วก็มาเก้าหก นะคะมานะมาทั้งศูนย์สอง นะคะ มาทั้งเก้าหกเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครถ้าใครรักศูนย์ เลขล็อกนะคะจะเป็นชุดนี้ อ่าอันนี้แอบให้แอบให้ใครแอบเห็น <laughs> แอบให้นะคะแอบให้ลูกศิษย์ ถ้าใครรักศูนย์นะคะ ให้เป็นตัวนี้เลย ตัวนี้นะคะตัวนี้เลยนะ ศูนย์ที่คนซื้อเยอะที่สุดตอนนี้นะคะคือศูนย์เจ็ด ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์นะคะ กับ ศูนย์แปดยังไม่ออกนะศูนย์แปดยังไม่ออกศูนย์สามยังไม่ออกนะคะอ่าสองตัวนี้ยังไม่ออก อ่าสองตัวนี้ยังไม่ออกนะคะ อ่านะคะหกมา หลายคนบอกว่าอาจารย์หกมาใช่ไหม หกกับเก้าตัวเดียวกันนะคะแต่ว่าหกเนี่ยมีสิทธิ์มาสูงมากนะคะ มีคิดว่าตัวไหนบางคนบอกอาจารย์เลือกให้สักตัวหนึ่ง เลือกให้ตัวเดียวแบบเน้นๆได้เลยเดี๋ยวจัดให้นะคะใบนี้ฟรีนะไม่ต้องไปเสียเงินเลยใบนี้นะคะ อ่าเดี๋ยวให้ตัวนี้มา ตัวนี้ได้แก่เลขนี้นะคะเลขนี้เลยให้เลยจงๆเลย ทำไมต้องบูชาพระราหูวันนี้อาจารย์ให้อะไรฟรีเดี๋ยวไปดูกันค่ะ นี้วันสุดท้ายนะคะเพราะว่าใกล้จะหมดแล้วแปดสิบ เติมอันนี้ก็คือให้เฉพาะลูกศิษย์ที่จองช่วงแรกๆและถือว่าเป็นของขวัญของรางวัลเอาไปมูกันให้สุดเลยจะได้เสริมดวงเสริมทรัพย์เปิดดวงการพนันนะคะใครอยากรวยพิมพ์หกสามเข้ามานะคะ หกสามนะคะหกสาม